ผู้มาก่อนกาล หนูเล็ก บลูเบอร์รี่เปิดตำนานนักร้องกินแดนเซอร์ หนูเล็ก บลูเบอร์รี่เปิดตำนานนักร้องกินแดนเซอร์ผู้มาก่อนกาลชีวิตพลิกเพราะเงิน 500 บาท และม้าโพนี่ 2 ตำนานนักร้องกินแดนเซอร์ผู้มาก่อนกาล หนูเล็ก บลูเบอร์รี่ วันนี้ควง บอย สามีสุดหล่อมาเปิดเส้นทางความรักเกือบ 10 ปีและเล่าความลำบากของชีวิตคู่ไร้งานไร้เงินถึงขั้นต้องขายสมบัติกินเปิดความลับที่ปิดมานานถึง 20 ปี ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ช่องวัน 31 ที่มีเป็กกี้ศรีธัญญาและดีเจพุทธพุทธิชัยเป็นพิธีกรดำเนินรายการ ไม่ได้เพิ่งกินแต่กินกันมานานกินจนงอกมาอีกหนึ่งคนคือลูกชายหนูเล็ก ใช่ค่ะ ชื่อว่าน้องลอตโต้มีไวรัลในโซเชียลเขาบอกว่าเขาเชิดเขากินแดนเซอร์ผู้มาก่อนกาลเล่าจุดเริ่มต้นไปเจอไปคลิกกันได้ยังไง หนูเล็ก ตอนนั้นเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย เราไม่รู้เขาเป็นแดนเซอร์กระแต แต่เขารู้ว่าเราเป็นนักร้องบลูเบอร์รี่ วันหนึ่งเราไปขายของที่เซ็นทรัล เขาไปหาเพื่อนเขาไปหาน้องศิลปินเขาผ่านบูธเราเห็นเราแต่เขาไม่ทักกลับไปบ้านเขาก็มาเมนในไอจีว่าวันนี้พี่เห็นน้องด้วย หัวเราะทำไม่ทักเขาเลยทำไมต้อง DM ไป บอย ไม่รู้จักไม่กล้าทักต่อหน้ารู้ว่าเขาเป็นศิลปินเราเคยทำงานที่ RS มาก่อน หนูเล็ก ด้วยความที่เราโสดใครมาเมนผู้หญิงเมนไม่เท่าไหร่ แต่พอเป็นผู้ชายก็กดเข้าไปดูหน่อยนึง ดูเท่านั้นแหละหล่อเหมือนกันเนื้อเราก็ตอบกลับเขาไป แล้วเราก็ได้คุยกัน ทำไมอยู่ดีๆมาเมนชอบอยู่ก่อนหรือเปล่า บอย น่ารักดีครับ ก็เลยทักไปช่วงแรกอยากเมนเฉยๆ เพราะเห็นน้องอยู่ในค่ายมาก่อน ตอนนั้นเราเป็นแดนเซอร์ผ่านไปผ่านมา เขาอาจเคยเห็นหน้าเราบ้างก็เลยทักเขาไป รู้ไหมเขาเป็นแดนเซอร์กระแต หนูเล็ก ไม่รู้เลยค่ะ เพิ่งมาเห็นในรูปตอนที่เขามาทัก เราเข้าไปดูก็เห็นว่าเขาเต้นให้กระแตนี่นา ก็ตอบเขาไปจากนั้นก็คุยในเมนอยู่ประมาณ 10 ข้อความหนูก็เลยบอกว่าพี่ถ้าจะคุยกันแบบนี้ ทัก DM มาเถอะ เขาก็ตอบกลับมาว่าทักยังไง หัวเราะ เขาทำไม่เป็นหนูเลยทักเขาไปก็เลยได้คุยกันมีการ add กันใดๆเกิดขึ้นมาค่ะ ไปเดทกันผู้ชายพาไปเดทที่หนูเล็ก ตลาดหัวมุมค่ะ หัวเราะ เพราะวันนั้นเราไปทำงานใกล้ๆตรงนั้นก็มาตรงนี้ไหม ไปเดินเล่นกันเขาก็มาหาเราที่ตรงนั้นพาเราไปกินปิ้งย่างวันแรก เลยประทับใจว่าเขาติดดิน หนูเล็ก ใช่ ตอนแรกคิดว่าติดดินหลังๆรู้แล้วว่าไม่มีตังค์หัวเราะ อะไรทำให้ตัดสินใจคบกัน บอย คุยมาเรื่อยๆครับ คุยกันเดือนสองเดือน หนูเล็ก คุยกันไปคุยกันมายังไงไม่รู้เป็นแฟนกันแล้วกินกันแล้ว หัวเราะ จริงไหมที่ต่างคนต่างบอกว่ารวยแล้วคบกัน หนูเล็ก ใช่ใช่จริงๆ จากเมนที่เราบอกเรากินแดนเซอร์มาก่อน ทุกคนก็บอกว่าไหนเล่าซิเริ่มยังไง สามีก็บอกว่าเพิ่งกลับจากอเมริกา มาเต้นให้กระแตเราก็อุ้ยต้องรวยแน่เลย เราก็บอกว่าบ้านเราทำปั๊มน้ำมัน 3-4 ปั๊มเลย แต่เราไม่ได้บอกใครจริงๆ เป็นของคุณป้าแต่แม่เราไปเป็นเสมียน หัวเราะ ตอนแรกคิดว่าต่างคนต่างรวย แต่สุดท้ายอ้าวไม่รวยนี่ก็ต้องอยู่กันไปแล้วแหละแกล้งกันคบมา 9 ปีจนมีน้องลอตโต้อายุกี่ขวบ หนูเล็ก ขวบกับ 10 เดือนค่ะ จากที่คิดว่ารวยแต่ไม่ได้รวยฝ่าฟันความลำบากยังไงกันมาบ้าง หนูเล็ก เยอะมากค่ะ อยู่ด้วยกันตั้งแต่ไม่มีเงินเลย เราไปคอนโดเขาเราก็เห็นรองเท้าเขาเยอะรองเท้าเขามาจากอเมริกาชอบซื้อหมวกเยอะเป็น 20-30 ใบก็บอกว่าพี่บอยไม่ได้ใช้หรอก เดี๋ยวมันก็กรอบขาดหมดเอาไปขายไหม หัวเราะ ช่วงนั้นเขาก็เริ่มไม่มีงานพอดี ก็เลยขายก็ได้